ที่ดอกไม่มี
ไข่ย่างไข่โปไฟย่าง
ท้ายแล้วท้ายแล้วเอาไปรุ่น เก็บเลยละโงกแล้ว อุ้ยบักใหญ่เลย เห็ดออกหลายพี่น้อง พิกัดทั้ง ป่าชายแดนกาบเชิงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้พาเขาป่าอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานฝนตกยางแห้งกลางคืนก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งป่าอีก
เอาเอาเอา เอาเร็ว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  พอแล้วพี่น้อง
สองลูกพี่น้องพี่น้อง สองลูก พี่น้อง
จนจนบานแล้วแม่หนู มันนี่มา มานำกันสามพี่น้องสาม มากับน้องสาวหลาทีมงานเก่าเลยพี่น้อง เอียง
แปะแปะ
อืม
ดอกแบบงาม โอ้ยบาน
โอ้บาน
โอ้อีอีนี่นี่ย่างใส่ มันว่ามีปัญหามาหมอนี่นี่ยังหน่อยอยู่ นี่ นี่ นี่ไข่อีหลีหนูหาแถวๆนี้มันเขาเขาจะเลิกๆนี่สองไข่ดิ
สองไข่ สองไข่อู้นี่เฮ้ยข้างใน โอ้แกงมาเลย
นี่มันมีปัญหาหมอว่าไหมลูก
สี่สี่ดอกเลยมี
ไข่ย่างไข่โปไฟย่าง
ท้ายแล้วท้ายแล้วเอาไปรุ่น เก็บเลย
เก็บให้เอง
นั่นละโงกแล้ว อุ้ยบักไงเลย มีมึงที่ล่ะ มี นี่ละโงกเหลืองพี่น้อง นี่ไข่พี่น้อง กระบอกมันชะติ ติชะล่างออกเนาะ ทั้งไข่ทั้งเหลืองไงวะพี่แม่น้ำจิ้มเอาจิ้มเอาอยู่นี่
ไหนทั้งไข่ทั้งเหลือง
นี่เลย
โอ้ไข่หนึ่ง
เออ เออพี่น้อง หลายพี่น้องมานี่ พี่น้อง สามพี่น้อง กระตาให้แม่บ้านถือเนาะพี่น้อง โอ้โหมูนี่ เห็ดออกหลายพี่น้อง พิกัดทั้ง ป่าชายแดนกาบเชิงเด้อพี่น้องเด้อ
ว่ามันแม่นเฮ็ดหรอ
เนี่ยแม่นบ่นี่ เห็ดละโงกเลย
ไม่ยางแล้วมันคือบ่เห็นกันน่ะ
เห็ดละโงกเลยนี่
งูขาว
อืม
มึงมาละใด
เห็ดเอียง เห็ดเขียวพี่น้อง กำลังงาม เห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงหวานพี่น้อง พี่น้อง เอาเอา นี่เห็ดเอียง
เฮ็ดเผิงเลยนี่
แม่นบ่ เอากินเอาเลยวางหน้าหา เห็ดเขียว เห็ดเขียวพี่น้อง โอ้ เห็ดเขียวเห็ดเขียว เห็ดเขียวสี่ดอกเลยวะ ดอกไหนพี่น้อง นี่ยัง ตามเมียงพี่น้อง พี่น้องเห็นละงกไหมพี่น้อง เร็วๆยังพี่น้องคือดอกไงเลย นี่เป็น
ก็เลย
เอาพี่น้อง หกละมันพี่น้อง สองดอกคู่กัน อืม
มันอยู่ข้างนอกก็ต้องเข้าข้างในเลย
อยู่คนนั้นอยู่คนนั้น เห็นเห็นยังค่ะ เห็ดอีหยังน้อ โอ้ยว่าเป็นเห็ดละโงกเลี้ยวใส่หล่น เมื่อแมนพี่น้อง เก็บเอาได้หลายเดี๋ยวเขาเขาติดได้ เห็ดเขียวพี่น้อง เห็ดเผืองพี่น้อง งาม เพิงหวานพี่น้องโอ้งามดอกต้นนี้งามพี่น้อง เห็ดปุ เห็ดเพิงพี่น้อง อืมเพิงหนึ่ง เออพี่น้อง
เห็นบ่ เห็นหยังเนาะ
เห็ดระโงก
โอ้ยไอ้เห็นละโงก มันจะลากเอาเงินพันใส่
นี่
ไงนึง
โอ้
ใส่อยู่แม่เพิ่นบ่เอา
ได้เออ อ้วนเขามานี่อ้วน โอ้ยกำออกกับบ่หมดเอ้า
เอาเลยใส่ใส่ใส่
โอ้เนี่ยมัน
ใส่ใส่ใส่
เขี้ยว
โอ้ยหอยตายด้วย
ไข่พี่น้อง โอ้ ไข่เห็ดเขียว เห็ดเขียว แล้วพี่น้องเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
นี่นี่ห้อยที่ปลูกเลย
อืมเงอสองดอกนั่นปูนาครับเนาะ ให้มันเต็มกระคู่ยังคอยเมื่อด้วยล่ะ เสียงนกห้องพี่น้อง
มันเป็นปลาไหลเผือกด้วยมั้ย
แมนนี่จะปลาไหลเผือกหลายพี่น้องปลานี่ นี่แมนเลยนี่
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกพี่น้อง เสียงนกกระโดกพี่น้อง นกกระโดก นี่พี่น้อง ไอ้ขานกยุง เห็ดดินพี่น้อง พี่น้องนี่เห็ดดิน ลักษณะเห็ดดินหน้าที่สม เห็ดดินเห็ดดิน เห็ดดินดอกง่ายพี่น้อง เห็ดดินนี่เห็ดเองเคยนี่ นี่ ก็แม่นนะเห็ดเบียร์บ่ เห็ดเบียร์อีหลีโอ้ไปบายถึงเห็ดเบียร์ หึ หึ
เอามาให้ใครจ้าพี่หนัง
ไม่ต้องจับเห็ดเบียร์พี่น้อง
เอาสิ
ครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง หายายได้ หายายได้
นี่ทำอะไรเคย
เออสมัครกับพ่อแล้ว
โอ้ไม่จะเฮ็ด
อืม
อันรวม
อืม
กันนั่นแหละเดี๋ยวจะเฮ็ดรวม
อืม รวม
มันเหลือมากมันจะเห็นแล้วไง ตามันจะอ่อนแท้
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การมันซื้ออันนี้เอาลงมาอีกหน่อยเออ
โอ้ย